คนที่ไม่เคยทำก็จะบอกว่าอุ๊ยมันยากอ่ะฉันไม่ทำหรอก คนส่วนใหญ่ชอบฝืนโลกฝืนโลกโดยการบอกว่าก็ฉันทำไม่เป็นฉันก็เลยไม่ทำ
อืม ครับ
โลกไม่ได้หมุนโคจรรอบเราอ่ะเนอะไหมฮะมันไม่ใช่ว่ากูไม่เปลี่ยนคนอื่นก็ต้องไม่เปลี่ยนไม่ใช่
อ่า สวัสดีครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่โหขนลุกขนลุกจริงคือแขกพิเศษที่ผมเชิญมาวันนี้ต้องบอกว่าเป็นนักการตลาดตัวพ่อเลยก็ว่าได้แล้วก็คนคนนี้มีของเยอะมากเป็นที่ปรึกษาของหลายบริษัททางด้านการตลาดแล้วก็มีบริษัทของตัวเองหลายบริษัทเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วในช่วงโควิดเองเนี่ยไปทำการตลาดให้บริษัทหนึ่งเป็นที่ปรึกษาคือไปดูการตลาดให้แล้วก็ทำยอดขายแบบปังแล้วก็เป็นติดอันดับในต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้สำหรับไลฟ์นี้นะครับทุกคนจะเอาวิธีการคิด เอาหลักการไปปรับใช้กับสิ่งที่เราขายอยู่นะครับเราขายอาหารตอนนี้เรารู้อยู่ว่าสถานการณ์มันแย่มากเศรษฐกิจมันแย่มากถ้าเกิดเราทำแบบเดิมบอกเลยครับมีแต่ตายกับตายเอาขออนุญาตใช้คำศัพท์ตรงๆคือมีแต่ตายกับตายแต่ถ้าเรามีการปรับเรามีวิธีการเรารู้เทคนิคซึ่งทุกท่านที่ผมเชิญมาเนี่ยปกติแต่ละท่านเนี่ยจะเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วแล้วก็มีสอนอยู่แล้วซึ่งคุณจะต้องเสียตังค์ไปเรียนแต่ณวันนี้ที่ผมเชิญแต่ละท่านมาเนี่ยต้องบอกว่าใช้ connection ส่วนตัวในการเชิญเข้ามาจีบท่านมาแล้วก็มาให้คำแนะนำให้ความรู้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทุกคนได้นะครับอยากให้ตั้งใจฟังแล้วนำไปคิดแล้วไปปรับใช้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นประโยชน์กับธุรกิจเป็นประโยชน์กับของที่คุณขายอยู่ว่าคุณจะนำไปใช้ไปประยุกต์ไปปฏิบัติยังไงไปเพิ่มยอดขายได้ยังไงใครที่เข้ามาแล้วนะครับแชร์ได้เลยนะวันนี้สำคัญมากๆแล้วดีมากๆนะครับแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับวันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจากคุณธีรทัศน์หนูดำนะครับหรือพี่คิวนะครับคิวคยตเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยคยตคืออะไรเดี๋ยวให้พี่เขามาอธิบายให้ฟังแล้วกันพี่คิวเนี่ยเป็นกูรูทางด้าน marketing นะครับแล้วก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่คิวนะครับคือต้องบอกว่าแค่คุย1ชั่วโมงเนี่ยคุณได้อะไรกลับไปพัฒนาตัวเองเยอะมากผมเป็นหนึ่งคนที่เริ่มจากไม่ได้รู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัวแต่รู้จักทางอื่นและผมได้เข้าไปดูเข้าไปฟังจนต้องพาตัวเองเนี่ยเข้าไปหาพี่เขาไปทำความรู้จักกับพี่เขาแล้วก็ไปขอความรู้จากพี่เขาแล้ววันนี้ผมก็เชิญพี่เขามาให้คำแนะนำมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอเชิญพี่คิวนะครับ สวัสดีครับพี่คิว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคดีใจมากๆที่พี่คิวสละเวลามาให้ความรู้นะครับที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญครับเบื้องต้นเดี๋ยวอาจจะรบกวนพี่คิวแนะนำนิดนึงเพราะว่าหลายคนที่ติดตามเพจสอนทำอาหาร
ครับยินดีครับ
by เชฟขวัญอาจจะยังไม่รู้จักว่าเอ๊ะพี่คิวคือใครจะมาแชร์อะไรกับเราครับผม
ครับผมก็ชื่อคิวครับชื่อคิวเป็นเจ้าของเพจคยตแล้วก็กลุ่มเมินเบอร์คำถามยอดฮิตเช่นกันที่ทุกคนถามว่าคยตคืออะไร
อืมนั่นสิคืออะไรพี่
จริงๆคยตมันคือชื่อผมมันเป็นชื่อผมชื่อเป็น AKA ในวงการคือคิวโยตี้แต่ล่าสุดผมเพิ่งได้ความหมายใหม่ของมันมา
อืม อืม
เวลาเราเอาคยตไปเขียนแบบไม่มีหัวแล้วส่องกระจกกลับด้านเนี่ย มันจะอ่านว่า MBA
อืม
มันจะเป็นความกิมมิกนิดๆหน่อยๆที่เราทำเพจนี้แต่จริงๆผมทำธุรกิจอยู่แล้วถ้าเป็นในช่องนี้ทำขึ้นมาตอนแรกเนี่ยเพื่อเก็บ
มีความหมายเข้าไปอีก อ่าฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่เราเคยไปสอนตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มอะไรเท่านั้น
ครับ
เอง ตอนนี้ทำหลักๆอยู่หลักๆหลักๆกี่ธุรกิจ เอาหลักๆก็เป็น CEO ของบริษัท Mr. Box ครับ ที่ทำกล่องติดท้ายมอเตอร์ไซค์ให้กับพวก food delivery ทั้งหลายแหล่
อืม ค รับ
แล้วก็
อืม
เป็น CMO ของบริษัทเดนาคอสเมติกครับ ที่ทำอาหารเสริมอยู่เชียงใหม่
อืม
แล้วก็มีงานปรึกษา มีงานอะไรพวกนี้
ครับ
มีงานบรรยายไปครับผม
ครับวันนี้เรามาคุยในเรื่องของ online marketing เราใช้คำศัพท์ภาษาไทยว่าอะไรพี่การตลาดออนไลน์อะครับพี่
ครับผม ฟังดูมันดูยากเนาะสำหรับถ้าคนไม่เคยรู้จัก
ครับ
online marketing มาก่อน มันจะดูเป็นแบบนี่มันดูวิชาการจ๋าๆเลยอะไรเงี้ย ผมบอกว่า online marketing หรือขายของออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้พิสดารไปกว่าการที่เรา
อืม
เปิดขายของตลาดนัดหรอกพี่ขวัญมันก็เหมือนกับที่เราขายของตลาดนัดเราเปิดหน้าร้านเราทำรถเข็น
อืม
ผมมองว่ามันไม่ต่าง
ครับ
เพียงแต่ว่ามันแค่ จับเข้าไปในโลก visual อ่ะคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่จับต้องได้
ครับ
แต่เราก็สัมผัสได้ด้วยการมองอ่ะเราได้เห็นได้ฟัง
อืม
เพียงแต่เราจับด้วยมือไม่ได้เท่านั้นเอง ก็ประสาทสัมผัสเรามีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนาะ ถ้าเป็นแบบออฟไลน์เป็นรถเข็นเป็นหน้าร้านเป็นอะไรพวกนี้เราครบไงแต่พอมันเป็นออนไลน์ปุ๊บมันก็แค่ตัดกลิ่นกับสัมผัสไปตัดรสไปด้วยเหลือแต่รูปกับเสียงทีนี้เราจะเหลือแค่ฟังก์ชันคำถามคือการทำ
ครับ ครับอืม
online marketing ก็คือการใช้สัมผัส2อย่างนี้ให้เกิดยอดขายให้ได้นึกออกไหมฮะพี่ขวัญได้กลิ่นพี่ขวัญก็รู้สึกหิวพี่ขวัญเห็นพี่ขวัญก็รู้สึกหิวพี่ขวัญได้ยินเสียงคนผัดกระทะก้องแก้งก้องแก้งบางทีเราก็รู้สึกหิว
อืม ครับ อ่า ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าพอมันเหลือแค่เห็นกับเสียงพอมันเหลือแค่เห็นกับเสียงเนี่ยเราจะทำไงให้สมองของคนเนี่ยกระตุ้นความอยากกินอยากซื้อได้เหมือนตอนโดยที่เราขาดเรื่องกลิ่นรสสัมผัสไปเท่านั้นเองอันนี้คือคอนเซ็ปต์
อืมอืม อืม อืมอืมแล้ว online marketing เนี่ยนะยุคปัจจุบันมันสำคัญยังไงพี่ทำ จำเป็นต้อง online marketing ไหม
ผมว่าเราถูก spoil ด้วยเทคโนโลยี
ครับ
คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเมื่อก่อนผมย้อนกลับไปสักอย่างอายุรุ่นเราแล้วกัน40ปีรุ่นเราเกิดอย่างเงี้ยตอนเราจำความได้ครั้งแรกเราเสพสื่อทางไหนครับพี่ขวัญ
ครับ ทีวีวิทยุไหม
เรา เกิดมาโทรทัศน์ทีวีหนังสือพิมพ์เนาะน่าจะอยู่เทือกๆนี้
ครับอ่าครับผม
เราเสพคอนเทนต์ทางนี้เราเกิด
ครับ
เรารู้จักมาม่าเรารู้จักโอโจ้เรารู้จักของกินทั้งหลายแหล่เคฟซีเราเห็นผ่านทีวีเราเห็นผ่านสื่อสิ่งพิมพ์เราได้ยินจากวิทยุใช่ไหมฮะเราก็เกิดแรงกระตุ้นว่าฉันจะเดินทางไปกิน
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ อืม
ทุกอย่างมันเหมือนเดิมครับพี่ขวัญเพียงแต่ว่ามันแค่ย้ายจากทีวี มาอยู่คนมันเลิกดูทีวีแล้วคนมันมาเริ่มมาเล่นมือถือมากขึ้นคนมาเล่นมือถือมาดู
อืม อืม
YouTube คำถามคือคนดูอะไรต่างหากเนี่ย
อืมอืม
คุณจะบอกว่าเมื่อก่อนคุณบอกว่าคุณไม่มีปัญญาลงโฆษณาทีวีผมก็ไม่มี
ครับเพราะมันแพง
เราไม่มีแรงในการลงโฆษณาวิทยุเราไม่มีแรงโฆษณาไทยรัฐเดลินิวหรอกเราก็เลยใช้วิธีการขายคนขายของละแวกบ้านเห็นไหม
ครับ ครับอืมอืม
เวลาคนขายของเนี่ยผมจะพอยวิธีอาหารเป็นหลักเนาะเพราะว่านี่เป็นกลุ่มเชฟขวัญเนาะเวลาเราทำร้านอาหารขึ้นมากลุ่มลูกค้าของเราก็จะอยู่ละแวกบ้านเต็มที่ก็ไม่เกินเนี้ยเพราะว่าเราร้านเราอยู่ตรงเนี้ยไกลกว่านั้นคนก็เดินทางมาไม่ได้หรือไม่คนก็บางทีอาหารเรามันเป็นของที่ต้องเดินทางมากินกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะอยู่ละแวกบ้านการทำการตลาดของเราอย่างดีก็ขับรถออกไป20โลแล้วไปแปะป้าย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าเห็นป้ายนี้ให้คุณมากินที่นี่
ครับ
ใช่ไหมฮะนั่นคือสื่อที่เราพอทำได้แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนตรงที่ว่าคนมันเสพสื่อกันด้วยช่องทางออนไลน์เป็นหลักโซเชียลมีเดียเป็นตัวหลักจริงแต่มันยังมีช่องทางอื่นอีกเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์
อืม ครับ อืม ครับ อืม
YouTube
อืม
นู่นนั่นนี่พอถึงตรงนี้ปุ๊บอ่ะคนที่ไม่เคยทำก็จะบอกว่าอุ้ยมันยากอ่ะฉันไม่ทำหรอกฉันทำเป็นอาหารฉันไปทำอะไรพวกนั้นไม่ได้คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวันนี้คือเราต้องปรับตามลูกค้าพี่ขวัญเราฝืนโลกไม่ได้คนส่วนใหญ่ชอบฝืนโลกฝืนโลกโดยการบอกว่าก็ฉันทำไม่เป็นฉันก็เลยไม่ทำแต่ลูกค้าอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะคุณไม่เปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนไปแล้วลูกค้าก็จะบอกว่างั้นเรื่องของมึง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม อืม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 
<laughs> นึกออกไหม คือก็ลูกค้าเปลี่ยนแล้วอะโลกไม่ได้หมุนโคจรรอบเราอะเนึกออกไหมฮะมันไม่ใช่ว่ากูไม่เปลี่ยนคนอื่นก็ต้องไม่เปลี่ยนไม่ใช่คุณไม่ใช่แบบซูชิไอของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่คนต้องเดินทางข้ามโลกไปกินอะไรเงี้ยเราก็เป็นคน
อา อืม อืมอืม
no name someone คนหนึ่งเราอาจจะดูดีในละแวกบ้านเราแต่ไกลออกไปพ้นปากซอยเราคนก็ไม่รู้จักแล้ว
ครับ อืม ไม่มีใครรู้จักอืม
เพราะนั้น เพราะหน้าที่ของเราคือเราต้องปรับตัวตามลูกค้าไม่ใช่รอให้ลูกค้าปรับตัวตามเรา
ณปัจจุบันเราขายของแบบเดิมไม่ได้แล้วคือให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาเราไม่ได้เราต้องวิ่งเข้าหาลูกค้า
ใช่ใช่อาจจะฟังดูโหดร้ายนิดนึงนะ
อือฮึ แล้ว ครับ แต่
อืม
ณยุคปัจจุบันเนี่ยคือจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเหตุผลเพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับตัวแล้วคุณถูกบังคับให้ปรับตัวเนี่ยคุณจะทำงานยากมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหมือนเรามีจังหวะเราสามารถปรับตัวก่อนได้เราควรจะปรับก่อนใช่ไหมพี่
ครับผมจริงๆคำว่าปรับก่อนเนี่ยต้องถามว่าก่อนใครด้วยนะเพราะ
อา อืมๆ
มีคำกล่าวหนึ่งผมชอบมากเลยเขาบอกว่าวันที่คุณควรจะปรับตัวมากที่สุดคือเมื่อวานนั่นแปลว่าปรับตัววันนี้คุณก็สายไป
อืม
step หนึ่งแล้วแต่ก็ดีกว่าทำพรุ่งนี้ไงนึกออกไหม
อืม อาครับ
ทำวันนี้ก็ดีกว่าทำพรุ่งนี้แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือควรทำเมื่อวานเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าหลังจากคุยกันจบหลังจากคุณไปเห็นอะไรมาจริงๆเราควรจะต้องทำวันนี้ป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคนก็จะแบบเฮ้ยคุณก็จะเสียดายเมื่อวานเหมือนว่าโอ้ถ้าฉันทำพร้อมคนอื่นนะฉันคงรวยไปแล้วเพราะงั้นฉันไม่ทำแล้วกัน
อืมๆ อืม อื มๆๆ อืม
อ้าวแล้วคุณยังไงต่อชีวิตคุณไม่ได้จบวันนี้เมื่อไหร่ล่ะคุณก็ต้องหาทำอะไรต่อๆไปอีก
อืมๆ อืม ครับแล้วพูดถึงเวลาที่เราเข้าไปในออนไลน์เนี่ยอะไรที่มันสามารถไปขายได้อาหารขายในออนไลน์ได้ไหม
ครับ จริงๆไม่ต้องจริงๆเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรหรอกวันเนี้ยพี่ขวัญเล่น Facebook เห็นโฆษณาอาหารไหมฮะ
เห็นครับเห็นเยอะเลย
ใน Shopee Lazada มีคนขายอาหารไหมฮะ
เคยเห็นอยู่นะฮะแวบๆแต่วัตถุดิบเนี่ยมีอยู่แล้วชัวร์ผมเคยเจออยู่เคยสั่งซื้ออยู่
ถูกไหมฮะ คือผมจะบอกว่าจริงๆวิธีคิดง่ายสุดในชีวิตผมเลยนะคือถ้าเห็นคนอื่นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้วะ
อืม อืม
แล้วเบื้องต้นเนี่ยในวันที่เราเริ่มวันแรกอะเราไม่ต้องคิดท่าพิสดารครับ
อืม
คนมีสองประเภทพี่ขวัญคนหนึ่งคือเห็นคนอื่นขายอยู่แล้วฉันก็คิดว่าฉันไม่น่าจะขายได้
ครับ อืม
กับอีกคนหนึ่งที่เห็นว่าคนอื่นขายอยู่แล้วฉันก็คิดว่าเฮ้ยถ้าคนอื่นขายได้กูก็น่าจะขายได้
อืมอืม
เอาแค่ mindset นี้ก่อนเลยคุณเป็นคนแบบไหนก่อน
ครับ อืม
ถ้าคุณเป็นคนที่เห็นคนอื่นขายอยู่แล้วฉันก็เลยไม่ขายคุณก็กลับมาอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม
แล้วไงต่อคุณก็จะไปต่อไม่ได้แต่ถ้าคุณถ้าผ่านคุณผ่าน
อืม ครับ
step แรกได้คือเฮ้ยคนอื่นขายได้ฉันน่าจะขายได้คำตอบคือเขาขายอะไร
ครับ
ทีละข้อ
อืม อืม
ออนไลน์เนี่ยมันต่างจากทีวีวิทยุตรงที่ว่าทีวีวิทยุมันมีไม่กี่ช่องมันมีไม่กี่คลื่นนึกออกไหมฮะแต่ออนไลน์เนี่ย
ครับครับ
โอ้โหมันมีไม่จำกัดอะเว็บไซต์ก็มีเป็นร้อยเป็นพันเว็บ
ครับ อืม
Marketplace ก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดทีเนี้ย เราก็เลยรู้สึกคนถามคนเวลาผมสอนคนทำออนไลน์คนมักจะถามว่าทำออนไลน์ทำที่ไหน ถ้าถามผมนะตอบแบบไม่กวนตีนเลยนะทำแม่งทุกที่
อืม ครับ
แต่แน่นอนมันเราแรงเราไม่ถึงหรอกโจทย์เราก็เลยกลายว่าอ่ะงั้นมีที่ใหญ่ๆที่ไหนบ้างที่ควรจะไปทำหลักๆวันนี้ถ้าจะคุยกันหลักๆวันนี้ก็น่าจะมีสี่ที่เป็นหลักที่เป็นช่องทางขายนะฮะสี่ที่เป็นหลักคือ 1 Shopee 2 Lazada
อืมอืม อืม ครับ อืม มีที่ไหนบ้างครับ Shopee Lazada
3 Facebook
เฟซบุ๊ก
IG เนี่ยนับด้วยกันถ้าใครเล่น IG ด้วยนะฮะ Facebook IG อยู่ด้วยกัน
ครับ
4 ทำเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วผมแถม5ให้อีกอันหนึ่งคือที่กำลังมาแรงแล้วคุณจะทำเป็นอย่างยิ่งคือ
อืม ครับ
TikTok
TikTok โอเคครับ
ผมที่ผมส่งลิงก์ให้เชฟขวัญจำได้ไหมที่คนนั้นเนี่ยพี่เชที่เชนที่ขายลูกอมที่เขาขายลูกอมผ่าน
อืม
TikTok อะครับวันหนึ่งขายได้เป็นร้อยออเดอร์ผมถามจริงว่าถ้าร้านขายลูกอมนั้นน่ะอยู่ในซอยบ้านอยู่ในซอยพหลโยธินสักซอยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะขายได้เยอะขนาดนั้นแต่ในโลกออนไลน์ที่มีคนตามเขาเป็นแสนๆน่ะเขาก็มาปั้นลูกอมให้ดู
อืม ครับ อืม อืม
แล้วคนก็สั่งซื้อของเขาแล้วเขาก็ขายได้วันเป็นร้อยออเดอร์นี่คือมิติของ
อืมอืม อืม
ออนไลน์ก็คือหน้าร้านมันเป็นหน้าร้านแบบ visual ที่เราไม่ต้องเดินทางไปแต่คนสามารถเห็นเราได้เป็นแสนเป็นล้านข้อดีของออนไลน์คือมันคือช่องทางที่สามารถ
อืม ครับ อืม
leverage คือแบบกระจายผลนะเป็นตัวกระจายให้คุณได้ดีกว่าได้ดีที่สุด
ครับ ครับ
เอาเท่านี้ก่อนครับผม
ครับเดี๋ยวอยากจะให้พี่คิวอธิบายคำว่า leverage นิดนึงครับคือให้เห็นภาพนิดนึงว่ามันคืออะไรแล้วหลักการคืออะไร
leverage คือถ้าเป็นแปลภาษาอังกฤษมันคือคานงัด <laughs> นึกออกไหมเวลาเรามีของหนักๆแล้วเรางัดไม่ขึ้นเราก็เลยเอาคานมางัดเพื่อยกแรงเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
leverage มันคือการที่
อืม
คนคนนึงอ่ะพี่ขวัญมีคนตามเป็นล้านอ่ะคิดว่าถ้าตัดออนไลน์ทิ้งอ่ะ
ครับ ครับ
เราจะมีคนรู้จักเราเป็นล้านไหมพี่ขวัญ
ไม่ถึงครับมีไม่กี่ ไม่ถึง 100คนด้วยมั้งครับผม
ถูกไหมฮะ
อืม
<laughs> เพราะนี่แหละคือความพลังของออนไลน์คือออนไลน์มันไม่มีขีดจำกัด
อืม ครับ
มันไม่มีขีดจำกัดมันไม่มี maximum คือถ้าเกิดว่าวันนี้มีคนดูเราอยู่100คนถ้าเป็นห้องสัมมนาเนี่ยห้องมันใหญ่มากนะ
ครับ ใหญ่มากใหญ่มาก
ยิ่งถ้าเป็นพันคนเนี่ยโอ้โหเป็น arena hall นึกออกไหมฮะ
อืมอืม
แต่ในออนไลน์เราสามารถจัดคอนเสิร์ตเราสามารถสอนใน YouTube พี่ขวัญเนี่ยคนดูเป็นแสนๆเป็นล้านๆเนี่ยในโลกของออฟไลน์มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะมีคนล้านคนมาอยู่รวมกันนะนึกออกไหมฮะนี่คือความหมายของ leverage เหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม อืม
การทำร้านอาหารเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ในโลกความเป็นจริงว่าคนจะมากินคุณในร้านคุณพร้อมกัน 50,000 คนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
นึกออกไหมครับคนมากินของคุณ 50,000 คนพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณไม่มีโต๊ะเยอะขนาดนั้นแต่เป็นไปได้ในโลกออนไลน์เช่นบังฮาซัน
ครับ ครับ อืม
บังฮาซัน
อยู่ที่ใต้ขายของที่ใต้
ใช่ไหมฮะขายปลาหมึกแห้งผ่านไลฟ์ขายปลาหมึกแห้ง
ครับ อืม
เดือนขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนออเดอร์
อืม
มันเกิดขึ้นได้ในโลกออนไลน์นี่คือความหมายของคำว่าเลเวลเล
อืมอ่ะทีนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมเนี่ยแล้วก็กลุ่มผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด เราไม่มีความรู้เลยแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงพี่แน่นอนเราใช้มือถือกันอยู่แล้วเราใช้
เริ่มต้น
Facebook กันเป็นอยู่แล้วแต่คือเราอาจจะไม่ได้เก่งเทคโนโลยีเนี่ยแล้วพอพูดถึงออนไลน์เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวนะแล้วฉันจะเริ่มยังไง
อ่า